นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดโฆษกพรรคเพื่อไทยได้แถลงข่าวเรื่องเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เพราะช่วงนี้คงมีประโยคที่ทักกันว่าได้หรือยังเงิน 5,000 บาท บางคนที่ได้รับแล้วก็ไปโพสต์ลงบนโซเชียลว่าอยู่สุขสบายดีจึงอยากถามหามาตรฐานในการคัดกรอง แม้จะบอกว่าใช้ AI ในการตรวจคัดกรองแต่จะต้องสื่อสารและอธิบายกับประชาชนให้ได้ นอกจากนี้มติครม.ที่จะระบุแจกเงินชดเชยจำนวน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนก่อนจะเพิ่มเป็น 6 เดือนนั้นรวมแล้วต่อคนจะได้เงินเยียวยาจำนวน 30,000 บาทแต่จะให้เพียง 9 ล้านคนเท่านั้นซึ่งขณะนี้มีคนมาลงทะเบียนทั้งหมด 24 ล้านคนตัวเลขนี้ไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกเพราะเริ่มแรกบอกจะเยียวยาได้เพียง 3 ล้านคนแต่เมื่อมีการลงทะเบียนมากขึ้นก็มีการขยายออกไป ทั้งนี้การช่วยเหลือเยียวยาประชาชนเป็นสิ่งที่รัฐบาลทุกประเทศต้องทำแต่การช่วยเหลือเยียวยาต้องตรงกลุ่มและถึงมือของประชาชนที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดก่อน แต่จากตัวเลขการลงทะเบียนจะมีผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาถึง 15 ล้านคน จึงขอตั้งคำถามว่าจำนวน 9 ล้านคนเป็นจำนวนที่ครอบคลุมผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แล้วหรือไม่ รัฐบาลประเมินตัวเลขจากชุดความคิดอะไรให้จำนวน 9 ล้านคนเพียงพอเหมาะสมหรือไม่ เพราะที่ผ่านมารัฐบาลประเมินตัวเลขผิดพลาดมาโดยตลอด และรัฐบาลใช้ค่าเฉลี่ยใดในการคัดกรองและมีผู้ที่ไม่ได้รับการเยียวยาจำนวนกว่า 15 ล้านคนเขาจะอยู่อย่างไรจะเยียวยาเขาอย่างไร คนที่กรอกข้อมูลเขาอาจจะกรอกข้อมูลผิดซึ่งการกรอกผิดไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ได้รับผลกระทบ แล้วระหว่างเลือกขยายวงเงินกับขยายกลุ่มอันไหน จะกระจายการเยียวยาประชาชนได้มากกว่ากัน ประชาชนเข้าใจว่าเงินที่จะใช้เยียวยาประชาชนมีจำกัด แต่ระหว่างการที่รัฐบาลเลือกขยายระยะเวลาแต่ได้ 9 ล้านคนคือให้ 3 เดือนเท่าเดิมแต่ขยายกลุ่มจาก 9 ล้านเป็น 18 ล้านคนจะเป็นประโยชน์มากกว่าหรือไม่ ทั้งนี้รัฐบาลนี้มีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำที่แก้ไม่ได้ รวยกระจุกจนกระจายแต่ไม่น่าเชื่อว่าการแจกเงินเยียวยายังกระจุก รัฐบาลต้องตรวจสอบข้อมูลประชาชนโดยละเอียดโดยเฉพาะประชาชนที่ไม่ได้มีอยู่ในกลุ่มข้อมูลของรัฐบาลเองเช่นลูกจ้างอิสระแรงงานรายวันหรือคนตกสำรวจ สิ่งที่อยากเสนอแนะรัฐบาลก็คือต้องจ่ายเงินเยียวยาถึงมือคนที่เดือดร้อนหนักๆจริงๆ